เราจะมาทายศัพท์ท้องถิ่นของน้องๆในออฟฟิศกระอับ
อะไรวะ เฮ้ย เราอยู่ประเทศเดียวกันจริงวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะ ไปไม่ได้หรอกมันไกลยืนยัน confirm ซี เอฟ
ถูกครึ่งหนึ่ง
เอาเหี้ยก็ถูกปะล่ะ
จริงปะเนี่ยเดือนนี้กูต้องซื้อหวย
เอายะอ่ะมา
เอ้ยทำไรในวันนี้นะ รู้สึกโดดเดี่ยวเป็นเงาแบบยังไงวะวันนี้ทำตัวไม่ถูกเลย
เราจะมาทายศัพท์ท้องถิ่นของน้องๆในออฟฟิศที่ออฟฟิศนี้มันก็จะมีแบบใต้เหนือระยองก็จะมีภาษาอีสานที่เราเรียนรู้มา
ภาษาระยองก็ฮิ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 
เออ มา
ใจคอไม่ดีแล้ว
อะไรวะ คำแรกก็คืองงแล้วแม่
มันดีใจหรือมันแบบว่าโมโหวะเนี่ย คือมันขึ้นได้สองทางอ่ะ คือแบบจะขึ้นงี้ หรือว่าแบบใจขึ้นฟูฟู
โมโหแล้วนะเออเหมือนอารมณ์แบบจะโกรธแล้วนะ
ใจขึ้น หงุดหงิด โมโห
ยืนยันไหมคะ
ยืนยันก็ได้
เฮ้ย มาดีครับผม
เอาเอามันดูน่ารักน่ารักเป็นแบบดีใจละกันบอกผู้โอ้ยใจขึ้น เห็นผู้แล้วใจขึ้น
บอกครูแบบว่าใจขึ้นนะคือผู้เดินหน้าหนีเลยนะ
เอาเหรอแปลว่าอะไรอ่ะ
ใจขึ้นแปลว่าโมโหอารมณ์เสีย
เนี่ยเออ
ยากเนอะ ใจขึ้นดูน่ารักมากเลยอะ
โอ้อีเหี้ยอะไรวะเนี่ยไปไดหมึก ได้ออกแรง
ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
ใกล้เคียงไหมไม่ไม่ใกล้เลยเลย
ใกล้เลย
คิดว่าน่าจะแบบเป็นคำชมหรือว่าแบบเยี่ยมยอดสุดๆไปเลย
เยี่ยมยอด
เยี่ยมยอด
เยี่ยมยอดนะ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมึงจะย้ำทำไมเยอะแยะอีเหี้ย
เยี่ยมยอด confirm ผิดค่ะ
ประทับใจสิ่งนี้มากแล้วกัน
ผิดค่ะ
ถูกใจมากแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลว่าสะใจถูกใจเป็นอาการที่แสดงออกถึงความรู้สึกพอใจอย่างเป็นที่สุด
ได้แรงออกอย่างงี้อ่าถูกใจ
ตอนนี้มึงอะได้แรงออกกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย เราอยู่ประเทศเดียวกันจริงวะเนี่ย
นี่มีรากศัพท์มาจากเอ่อศัพท์ละตินหรือเปล่า กระอับเนี่ย
พี่เดาก่อนนะน่าจะเป็นความรู้สึกกระอักกระอ่วน กูอะรู้สึกว่ากระอับกระอับกระอ่วน
เก้าในสิบของคนในออฟฟิศนี้พกกระอับมาทำงาน
กระเป๋าแหละ
จันก็พกเหรอจันมีกระอับด้วยเหรอ ตอนนี้มีกระอับไหมมีอะไรไหม
กระบอกน้ำอ่ะ
ผิดค่ะ
ไอ้มึงสะใจมากเลยนะ
กล่องข้าว
ทำไมถึงเป็นกล่องข้าว
ไม่รู้กูมั่ว
ถูกต้อง
เฮ้ย
ขอต้อนรับสู่ระยอง
นึกไม่ออกไม่รู้จะเดาอะไรด้วยอ่ะอืม กล่องข้าว จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเดือนนี้กูต้องซื้อหวย อ๋อแบบเรานึกถึงว่ามันเป็นอับอ่ะเออพอตอบถูกอ่ะก็เก่งใหญ่เลย
แคบ
เมื่อมาจากไหนเนี่ย
ฮะแคบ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 อะไรแคบ
โบกเหรอมันพูดไงวะ
แคบแคบ
ไม่ได้ช่วยกูเลย
ใกล้จะถึงนัดแล้วนะอยู่ไหนแล้วแคบแคบหน่อย
เฮ้ย
มามาเหรอไม่รู้อ่ะ
มั่นใจไหมคะ
ไม่มั่นใจค่ะกูไม่มั่นใจสักข้อเลยเหี้ยถามว่าเหี้ยอะไรเนี่ย
ผิดค่ะ
รีบรีบเหรอแคบแคบ
มั่นใจไหมคะ
อืมมีอะไรมั่นใจตอนเนี้ย
ถูกต้อง
แคบแคบเลยแคบแคบเร็วๆใจขึ้นแล้ว
เร็วๆหน่อย
ถูกต้อง
Yes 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 yes
มันดูน่ารักอ่ะจักลักจักแรก
เหมือนเคยได้ยินในเพลงเลยอะ
จังลองจัก อยากใช้ยังไงอะ
สิ่งของนี้เนี่ยนะมันก็จะลองแจ็คแรกนะ
มึนๆ เดาว่าเป็นคำนี้นะ
ผิดค่ะ
นั่นไง
น่ารักจุกจิกมันดูเป็นคำสร้อยแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บ
ผิดค่ะ
ไม่แข็งแรงอะ
เฟิร์ม
เออ
ผิดค่ะ มันแปลว่าเล็กๆน้อย
เอออะไรไม่รู้อ่ะรู้สึกมันต้องจุกจิกอ่ะจุกจิกอ่ะ
ๆพี่เจอแบบตัวจักล็อกจักแรกนะ
เอาเร็วๆเลยมึงอะเก็บแคบเก็บแคบ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะตื่น
เมื่อไหร่จะตื่นเลยแม่เดินมาปักก็ตื่นเลยเต้
ปกตื่นปกตื่น หรือโทรศัพท์อยู่เอ้ยนัดกันว่าปกตื่นตื่นยังเดาประมาณนี้
ผิดค่ะ
ว้าย
อะไรนะแป๊บแป๊บก็ตื่นเงี้ย
ไม่คนนอนนิดเดียว
นอนแป๊บก็ตื่น
คิดว่าเป็นเสื้อผ้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มั่ว
ใบหน่อย
นักเรียนนักศึกษาต้องใช้มัน
ปากกาแล้วกันนะ
ปากกาเฟิร์ม confirm
เออ
ผิดค่ะ
เครื่องเขียนก็ได้อะไม่รู้อ่ะลังเลเลย
ผิดค่ะแปลว่าตำรา
หนังสือ
หนังสือ อ๋อ
ฮะภาพหวยก็เดาว่าเป็นผ้า
คือตอนนี้คำว่าผ้าป้าของพวกมึงอะคนละความหมายหมดเลยไง เดาจากอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยผ้าถุงเหรอ
ผิดค่ะ
ภาชนะ
ช่วยเก็บ
ผวยหน่อยได้ไหม
เพราะฉันทำ
ผ้าผวยตก
ผิดค่ะ
ไง
เราจะอ่อยผู้ชายด้วยผ้าผวยไม่ได้นะคะมันใหญ่ไป
ผ้าผวยผ้าห่มไม่รู้นะแต่อันนี้มันเหมือนจีนแต้จิ๋วอะผวยอะ
ถูกต้อง
เอ้นี่ไงเอาศัพท์แบบเนี้ยได้
กูจะเป็นผ้าของผัวอยู่แล้วเมื่อกี้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
พอได้ไปก็ดีใจเลยสิพอได้ไป
พอได้ไปก็เหมือนภาษากลางอะนะพอได้ไปพอไปได้
ให้ตัวอย่างประโยคโอ้ยถ้าเดินไปแหละพรหมเทพนะพอได้ไป
ไปยังไงหรอ
ผิดค่ะ
เชี่ย
จะไปจะไปแหลมพรหมเทพหรอพอได้ไปนะจะไปแหลมพรหมเทพหรอไม่อยากไปนะจะไปแหลมพรหมเทพหรอไปก็ได้นะเอ้ยมันงงนะ
ไปไม่ได้หรอกมันไกลยืนยัน confirm ซี เอฟ
ถูกครึ่งหนึ่ง
เอาเฮียก็ถูกปะล่ะ
เพราะว่ามันแปลว่ายังอีกไกล
โอ้โหมีถูกครึ่งหนึ่งด้วย โอ้โหเหี้ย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 
ไกล
ถือว่าให้ครึ่งคะแนน
โดนหักคะแนนได้ด้วยเหรอ
คำอะไรคือคำเชื่อมโยงกัน เชื่อมอะไรวะเนี่ย
ยังคิดถึงเธอ ชีวิตที่มีเธอ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเก่งหน้าด้วย
ฮะจะไปทำมันน่าจะเป็นแบบมีคำต่อจากนี้แบบจะไปยะการยะงานกำลังจะไปทำทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
ผิดค่ะ
ไปทำงาน
ทำไมถึงคิดว่าไปทำงาน
ยะแปลว่าทำอ่ะยะกานอะไรเงี้ยยะหงานบอกแล้วแต่พูดสั้นๆเงี้ยเหรอ
ผิดค่ะ
ว่าแล้วคนเหนือนี่งงไปหมดเลย
อ๋อรู้แล้วจะไปแล้วนะ
ผิดค่ะ
แล้วแปลว่า
จะไปงานก็คือว่าอย่าทำ
อ๋อ
แต่ถ้าบอกว่า จะไปทำอะไรนะคือจะไปเนี่ยการมีคำตอบอะไรเนี้ยคือจะไปทำงาน
อีกแล้ว ลึกซึ้งมากหายไปคำนึงงงเลยนะ
สงสัยต้องไปฝึกเรียนภาษาเหนือหน่อย
กับใครดี
ใครก็ได้ครับ
แต่ถ้าจะไปยะการเป็นไปทำงานถ้าจะไปยะเฉยๆคือไม่ไป
จะไปงานเฉยคืออย่าทำ
เป็นไงบ้างคะคุณจอย
โหยากมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยากขนาดนี้ที่หลังมึงพูดภาษาถิ่นมึงในออฟฟิศด้วยนะมึงแบบกูได้ฝึกไปด้วยเลยคือไม่ต้องมาพูดภาษากลางกับกูอะ
ถ้าเราเจอภาษาพวกนี้เราเรียนรู้พี่ว่ามันน่ารักดีถ้าเกิดเราพูดได้เราสื่อสารได้ไอ้คำพวกนี้มันมันทำให้ดูแล้วมีเสน่ห์
มึนไปหมดพูดเลยว่าที่ยากที่สุดคือภาษาเหนือเพราะว่าแบบกลับแบบกลับความหมายกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าดูแล้วได้แรงออกก็แคปแคปกดไลค์แคปแคปกด subscribe แคปแคปกดกระดิ่ง เออ <laughs> ด้วย เอางง
เดี๋ยวเจออยุธยาหรอกเหเห
แปลว่าอะไร
หลบคือมากรุงเทพกูก็สบายเลยเล่นเอแบกด้วยคนเมืองเลยไอ้เหี้ยคนเพียบเลยเดินไปเฮ้ยเหเห เพื่อนกูแม่งหันมาแบบให้กูทำอะไรคือเหคือให้กูทำอะไรเราก็แบบอะไรว่าแม่งโคตรภาษา basic เลยเฮ้ยเหดิเหเหหน่อยเหหน่อย